Year 10 Season 2 อัปเดตครบรอบ 10 ปีของเกม Rainbow Six Siege X มีอะไรสำคัญบ้างไปดู 1. กราฟิกแบบใหม่และออร่าตัวละคร สวยขึ้นจริงหรือไม่ไม่รู้นะครับแล้วแต่คน แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันมองยากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็เฟรมเนี่ยมันจะ drop ได้อย่างชัดเจน ถึงจะไม่มากแต่ก็อาจจะกระทบกับคนที่สเปคคอมไม่ได้แรงมาก และมันทำให้มองเห็นศัตรูได้ค่อนข้างยากนะครับ มันก็จะมีเอาไรตัวละครเพิ่มขึ้นมา แต่มันก็ไม่ได้ทำให้มองเห็นจนง่ายเกินไปจนน่าเกลียดนั่นเองครับ 2. ระบบเสียงรูปแบบใหม่ เป็นระบบเสียงที่ทาง Ubisoft ค่อนข้างภูมิใจและ confirm ว่าจะทำให้เราเนี่ยแยกเสียงจากด้านบน ด้านล่าง ซ้ายขวาเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ 3. ระบบการแบนแบบใหม่ ระบบนี้เนี่ยคิดว่าดีมากๆนะครับผม โดยระบบจะให้แต่ละฝ่ายแบน1ตัวของฝ่ายตรงข้ามนะครับต่อ1ราว จนครบ 3 ตัวครับผม และเมื่อสลับฝั่งก็จะเกิดวัฏจักรนี้อีกรอบหนึ่งนะ ซึ่งจะทำให้การแก้ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับผม เกิดการแก้แผนการเล่นระหว่างเกมได้ 4. ระบบไฟฟ้าแบบใหม่ ต่อไปนี้ไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่เกิด damage อีกต่อไปครับผม แต่ผู้เล่นน่ะจะเกิดสถานะ slow แล้วก็ร้องบอกตำแหน่งแทน ทำให้ตัวของไฟฟ้าเนี่ยเป็นมิตรกับฝั่งตรงข้ามอย่างฝั่ง Attack มากขึ้นไฟฟ้าเนี่ยจะทำลาย gadget ฝั่งป้องกันด้วยหากมันโดนไฟฟ้าครับผม 5. การวิ่งขณะ rappel ได้ ข้อนี้คือฝั่งบุกเนี่ยจะสามารถวิ่งขณะ rappel ได้ไปทางซ้ายหรือไปทางขวา และยังวิ่งข้ามหัวมุมได้ทำให้ฝั่งบุกเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ 6 นะครับ การหยุดเล็งขณะตกและข้ามครับผม ข้อนี้คือเราไม่สามารถขึ้น scope ขณะอยู่กลางอากาศได้อีกต่อไปครับผม ซึ่งน่าจะกระทบบ้างเล็กน้อยสำหรับบางแมตช์แล้วก็บางตัวละครนะ และสำหรับบุคคลที่ถือโล่นะครับ ก็จะไม่สามารถเล็งขณะข้ามสิ่งกีดขวางได้อีกต่อไปนะครับ 7. damage แขนและขาลดลงครับผม เรื่องนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆสำหรับผู้เล่น Siege นะครับผม damage ขณะการโดนเล็งตัวเนี่ยและแขนเนี่ยจะไม่เท่ากันอีกต่อไปครับผม 8. สิ่งก่อสร้างที่ตอบสนองได้ โดยใน map จะมีการ add ถังดับเพลิงที่ยิงและจะเกิด smoke และท่อไฟที่ยิงจะเกิดไฟลุก แล้วมาถึงเวลาครบกำหนดครับผม ก็จะเกิดไฟคล้ายๆโกโย และเครื่องตรวจจับตาม map เนี่ยก็สามารถทำลายได้เช่นกันครับ ด้วยระเบิดหรือ EMP นั่นเอง โดยคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนในด้านของตัวละครอย่างแคลสที่เพิ่ง rework มาใหม่ และการ buff เนื้อตัวละครก็ขอเอาไปพูดหลังช่วงวันที่ 10 ถึง 11 เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเข้าเซิร์ฟจริงมันจะเปลี่ยนตามนั้นหรือเปล่า Enjoy your time ครับผม แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ฝากกดติดตามด้วยถ้าชอบกัน แล้วเจอกันใหม่ bye ครับ